โอเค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 อะโอเคโอเค เอรินเธอ waiting อดัม here เร็ว 3 2 1 ว้าวเอรินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอรินมาทำอะไรคะ อุ๊ฟ
Today is our birthday.
โซเฟียอา birthday สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามางานวันเกิดเพื่อนของน้องเอเวอรินนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศสนุกสนุกมาให้ดูนะคะ เอเวอริน let's go let's go เอเวอรินไปลูกไป Over there เห็นไหมข้ามข้ามพุ่นนะบุ๊กเลยอะไรเร็ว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 
And Sophia's just in there if you'd like to go see her quickly.
Let's go to see Sophia and give her birthday present ปะเร็วปุ๊บ press ปุ๊บ <laughs> Good boy อ่ะล้างมือแล้ว clean clean
I know that.
ป่างั้นก็ let's go เลย run to catch Everin ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอาดามลูก อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยเขามาทางด้านนี้นะ มันมีเต่าด้วยนะ มันมี animal ด้วย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ HobbleDown Epsom นะคะ เรามางานวันเกิดของเพื่อนน้องเอเวอรินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศสวยๆใน park นี้มาให้ชมนะคะ Look อะไรครับ อันนี้ ว้าวอาดัม look come this way อาดัมจำได้ไหมว่า มันมีเต่าตรงนี้ด้วยอ่ะ
What? That's really good. What?
Come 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 คุณนะอาดัม look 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 ว่าอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
I know.
อ้าวเฮ้ย
Decided this is the time to go to the toilet.
อ๋อ
What
ว้าว
is that?
What is this? โอ้อันนี้ตัวอะไรเอ่ย สวยมากเลย
Okay, I'm out of. I'm out.
เขาเรียก
Okay, then I'm out of here.
ค่ะ ป่า let's go ตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงชื่อมันอ่ะไม่ใช่ <laughs> นี่ไงคะ ว้าว
What is over there?
อุ้ย ตัวอะไรนะ over there เห็นไหมน่ะ Over there
Oh, wow.
เห็นแต่หางมันเหรอทางโน้นเหรอ เดินมาแล้วน่ะ Over there
Down?
น่ะเดินเดินเดินมาแล้ว over there เรียกสิ
I don't know.
<laughs>
So let's carry on. Let's carry on.
<laughs> ดูสิ ไหนฉันจะเล่นอันไหนก่อน
I don't want to jump in.
บรรยากาศนะคะสวยมากเลย
Mommy, I don't want to jump in.
แต่แม่ไม่รู้ว่าเอเวอรินอยู่ไหนสิ ตรงนั้นมี house ด้วย
I want to go in the house and see
ไป
what is there.
ไป let's go
But you have to recover this water thing.
โอเค ปะ จำดีๆนะ
I'm not gonna
<laughs>
too close for me.
น่ามามากเลยค่ะ ถ้าซื้อตั๋วเข้ามาจะประมาณ15 ปอนด์นะคะ
Mommy,
Yes.
I jump over but it's already got too far.
ไป Go inside ใช่ไหม โอเค
Bye.
อาดัมสนุกไหมครับ
Yeah.
บรรยากาศนะคะพี่น้อง เป็นตะม่วนคักสันดอก เอ้ย เอวาริน You want to go there? ขนาดบุกดินก็อยู่ตรงนั้นปะ Let's go. เอวาริน you thirsty ไหม You want water ไหมคะ
No.
Well done ค่ะ Let's go. ว้าว <laughs> ว้าว ไปไหนปะ
I want to go in that one, but I don't want to.
ว้าว go is โอเค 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 โอเคอะโอเค โอเค เอรินเธอ waiting อดัม here เร็ว 3 2 1 <laughs> ว้าว เก่งจังเลยครับ อุ๊บเอเวอริน โอเค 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 โอเคมิมาเร็วๆ come 3 2 1 ว้าว เก่งมากเลยค่ะ เอเวอรินสนุกไหมคะ เอเวอรินสนุกไหมคะ สนุกไหมเอ่ย But let's go to find Adam. Adam over there. In here. Adam อยู่นี่ Adam อยู่ here. ไปอาดัมอยู่ตรงนี้ อาดัม ว้าว ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะบอกว่าเหมือนเอาลิงมาปล่อยเลยนะคะ โอเค ว้าว
สวัสดีค่ะวันนี้ I'm climbing up in this.
โอเค
They have to Right on a I didn't baby, but I have to get down in the slide. My shit.
ว้าว
I didn't have a
เอเวอริน เอเวอรินเอาว่าเห็นไหมเอเวอริน come down แล้ว get down โอเค come เอเวอริน get down ว้าว คือแบบว่ากิจกรรมแบบเยอะมากเลยนะคะ เอ้า <laughs> ลงมาตอนไหนเนี่ย <laughs> อีแม่ก็ลืม อาราม อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เหมือนตัวอะไรคะ
I don't know, but it looks like a stupid dragon.
Yes.
Yes, it looks like a stupid dragon.
อ่ะสวัสดีทักทายหน่อยเร็ว เป็นภาษาไทยพูดได้ไหมสวัสดีครับ
Funny.
สวัสดีครับ สวัสดีครับหล่อๆสวัสดีค่ะสวยๆ เหนื่อยหรือยังคะ ไหนล่ะโซเฟียอยู่ไหน เพื่อนเธออยู่ไหนคะ ตามกันไม่เจอ จะบอกว่ามันกว้างมากเลยตรงนั้นก็จะมีjumping ด้วย คือเจ๋งแท้ลูก เจ๋งมากเลยค่ะ เจ๋งมากเลยค่ะ ให้ช่วยไหม
I need your help to push it.
To push ใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวคุณแม่ help to push ปุ๊บปุ๊บ <laughs> push ว้าว that's amazing ใช่ไหมลูก มันมีน้ำลงมาจากไหนไปดูสิ ไปเช็คซิว่าน้ำมันมาจากไหน ไปเช็คซิว่าน้ำมาจากไหนครับ ว้าว อู้อาน้ำลูก <laughs> น้ำก็เย็นดีค่ะลูก อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
I went down there.
Teamwork, you three. Sunny, aren't you really good with Jack and Esther?
ไปไหนครับ ไหน ตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรลูกแกะหรือเปล่า
Go.
โกดใช่ไหมแกะบ้านเขา แกะกับโกด อาดำอะไรเนี่ย ตัวอะไร
Wristband, go.
โกดใช่ไหมแกะพูดสิแกะ
Yeah.
<laughs> แกะค่ะพี่น้อง โกดหรือแกะนี่แหละอย่าดึงกระเป๋าแม่ที ห่วยจะไปไหน โอเคปะ let's go แม่อยู่ไหนลูก โอ้ที่ไหนโอ้ที่ไหนล่ะลูกแม่
I saw it.
ไม่เห็น
I see a dark eye.
ไหนลองเรียก
That was is not working at all.
ไหนเรียกใหม่สิ เรียกใหม่สิคะ ไม่เห็นเลย สงสัยมันหลับอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องเอเวอรินกำลังจะทานเค้กแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday เพื่อนๆอยู่นะ อร่อยไหมคะ กินอะไรเนี่ย
Donut.
โอ้เอเวอริน favorite one นะลูก โอ้เอเวอริน pink donut ว้าว yummy
And it's strawberry.
สตรอเบอรี่
Do you want this?
อร่อยไหมอาดัมพิซซ่า
Yeah, do you want that?
อาดัมอร่อยไหมพิซซ่าน่ะ
Yes.
<laughs> เฮ้ยฮะ
Do you like this one?
ชอบมากเลยครับ กินครับ Party is finished แล้ว go home ค่ะ เอวิน say bye bye
Bye bye.
หันหน้ามาหาคุณแม่ทางนี้ say bye bye
Bye bye.
bye bye happy birthday friend
Bye, friend.
But let's go to see daddy in the car. ระวังรถด้วยนะลูก ระวังรถด้วยนะ Come this way, this way, this way, this way. Daddy อยู่ over there เห็นไหม Daddy car นั่นน่ะ